สวัสดีค่ะสลามุอะลัยกุมนะคะ ทีมงาน Barakat ทุกคนวันนี้หนูมีทรัพย์ใหม่ทำเลดีอีกแล้วนี่เลย ที่ดินพร้อมบ้านเนื้อที่ทั้งหมด 200 ตารางวาด้วยกันนะคะ ทุกคนก็คงสงสัยว่าทำไมขายบ้านแต่มาอยู่ตรงนี้เป็นบ้านพร้อมร้านทำอะไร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 รถ แต่ว่าอันเนี้ยทุกคนสามารถจะแบบดีไซน์เป็นอย่างอื่นได้ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมันเยอะมากๆ ทุกคนดูค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกัน ไปค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะคะ ที่ทำเป็นโรงจอดรถ แล้วก็ทำเป็นร้านซ่อมรถ อู่ซ่อมรถนะคะ แล้วก็มีห้องรับรองแขก แล้วก็มีชั้นลอยข้างบนนะคะ เอาไว้เก็บของได้ด้วย โอ้โห ตัวบ้านเนี่ยประมาณ 70 ตารางวานะคะ ที่ทำไว้ ตรงนี้สามารถเดินทะลุไปเข้าในส่วนของตัวบ้านได้เลย อยากจะทำเป็นออฟฟิศหรือว่าโกดังเก็บของหรือว่าขนส่งก็ได้นะคะ ตัวบ้านเนี่ยข้างในเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนด้วยกัน นี่ อันนี้ห้องนอนแรก มีแมวเหมียวมาต้อนรับด้วยค่ะทุกคน แอร์นะคะ แถมให้หมดทุกห้อง มี 2 ห้องแถมแอร์ให้หมดทุกห้องเลย ห้องก็ขนาดกำลังดี วางตู้วางเตียง ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ได้หมดเลยค่ะ อีกหนึ่งห้องตรงด้านนี้ค่ะ ชนกันเลย เปิดประตูมาจ้าเอ๋เธออยู่ห้องโน้นฉันอยู่ห้องนี้จ้า ห้องนี้ก็มีแอร์เหมือนกัน ทุกห้องมีแอร์แถมให้หมดเลยนะคะ ในราคานี้รวมครบจบ วางเตียงไซส์ใหญ่เนี่ยก็ยังไม่เต็มห้อง แถมยังเหลือพื้นที่วางชั้นได้อีกด้วย เตียงขนาด 6 ฟุตเลยนะคะ วางได้ และที่สำคัญเนี่ยในส่วนของครัวเนี่ยคือพื้นที่ใหญ่มาก เป็นครัวปิดที่ถ้าเราปิดประตูเนี่ยทำอาหารกลิ่นจะไม่ออก แต่ถ้าอยากให้คนในบ้านได้กินผัดกะเพราหรือว่าเนื้อทอดที่เราทำนะคะ ก็เปิดประตูได้ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ ครัวอย่างที่บอกว่าใหญ่มากๆนะคะ เคาน์เตอร์ตรงนี้ built-in ไว้หมดแล้วสามารถใช้งานได้หมดเลย น้ำไฟพร้อมครบจบนะคะ ที่สำคัญมุมซักล้าง อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่ามุมซักล้างมีตรงนี้ 1 จุด หรืออยากจะใช้แบบเป็นแม่บ้านยุคเก่ากะละมังซักผ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมซักล้างอีก 1 มุมได้เลย หรือเจ้าของนะคะ ได้เอาไว้เป็นมุมปาร์ตี้เนื้อย่างเนื้อกระทะนะคะ แล้วก็ถังน้ำปั๊มน้ำตรงนี้แถมเอาไปด้วยเลยค่ะ ราคานี้ครบจบ ตัวบ้านค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ หรือว่าอยากจะต่อเติมเนี่ยก็สามารถต่อเติมด้านข้างได้อีก เพราะว่าพื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย200 ตารางวาเช่นเดียวกัน กระจกรอบบ้าน เห็นทัศนียภาพได้เต็มตา อย่างกับคนละโลก เพราะว่าตรงเนี้ยคือชุ่มชื้นมากนะคะ ต้นไม้ที่ฝังลงดินอย่างที่เจ้าของบอกนะคะ ว่าแถมให้หมดทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ามีอะไรฝังลงดินมะละกอตำบักหุ่งพร้อมลงมะนาว ลูกใหญ่บะเอฟตรงสวนตรงเนี้ยนะคะ ร่มรื่นเอามากๆ ตั้งชุดโต๊ะม้าหินเพิ่มอีกสักชุดหนึ่ง นะคะ ก็คือร่มรื่นเลย ใครที่ชอบเลี้ยงไก่ปลูกผักนะคะ บ้านหลังนี้ ตอบโจทย์มากๆนะคะ 3 ตัวนี้แถมไปด้วย อันนี้ตัวช้าง กระต่ายกวางนะคะ นี่พื้นที่ และที่สำคัญน่ะอยู่ติดริมถนน อันเนี้ยก็ยังเป็นพื้นที่ของตัวบ้านนะคะ สามารถจอดรถได้ เยอะมากๆ ใครที่แบบจะเปิดอู่นะ หรือใครที่จะทำในเรื่องของขนส่ง อยากจะใช้ตรงนี้เป็นออฟฟิศ หรืออยากจะเปิดร้านธุรกิจนะคะ ก็ได้ทั้งนั้นเลย แถมที่ดินเนี่ยติดถนนหลักดูสิคะทุกคนแล้วนู่นเดินไปประมาณสัก 100 เมตร ติดกับถนนหลักเลยถนนคลอง10-14 ถ้าเราเลี้ยวขวาไปนะ เราก็จะสามารถไปออกตรงเขตหนองจอกได้นะคะสน.ประชาสำราญนะคะ แล้วก็ไปโรงพยาบาล เราเลี้ยวซ้ายไปนะคะ เราก็จะกลับไปถนนเส้นคลอง10ไปออกคูขวานะคะ ได้ทั้งนั้น ราคานะคะอยู่ที่4 ล้าน 9 ราคานี้นะคะเป็นราคาครบจบทุกอย่างพร้อมโอน ภาษีทุกอย่างรวมในนี้ แถมบ้าน แถมโรงรถ แถมต้นไม้ แถมทุกอย่างไปในตัวบ้านทั้งหมดในคลิปนี้เลยค่ะ ใครสนใจนะคะ ปักหมุดเข้าชมที่ดินตรงนี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ